สวัสดีครับทุกคนเด้อครับวัดไร่ขิงเข้ามาอีกแล้วครับ มาอีกรอบ ที่สองครับนี่ครับบรรยากาศวัดไร่ขิงเนาะ คนหลายครับแน่นหนาพาข้างครับ วัดไร่ขิงนะครับ วัดดังนะครับนี่ ดูนะครับดูคนเยอะมากเลย บรรยากาศนะครับ คนเยอะครับ ดูครับ คนแน่นหนาผาข้างจังเลย มาสอดนี้ครับ ตามมาครับตามมาใครจะมาก็ตามมานะครับ วันนี้ มาเดี่ยวครับวันนี้มาเดี่ยวครับ มาเด้อครับมาวัดไร่ขิงเด้อครับมาส่งท้ายปีเก่าครับต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้มีโชคมีชัยกันสุขสุขคนเด้อครับพี่น้อง มาเอาบุญเอากุศลนำกันครับ นี่แหละครับ บรรยากาศด้านใน
100 บาทรับเจ้าสัวมหาเศรษฐี
คนครับ
วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชคุณเจ้าว่าพระเดชคุณพ่อเราหลวง
มาพาข้างครับ อันนี้นะครับเด้อบัดนี้
ท่านเมตตาให้ที่ร่วมสร้างมหาทานบารมีครบ100 บาทรับเจ้าสัวมหาเศรษฐีหนึ่งองค์ สร้างมหาทานบารมีร่วมกันนะบุญใหญ่ในรอบ200 กว่าปี100 บาทรับเจ้าสัวมหาเศรษฐีมวลสารศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณสูงล้ำ สร้างถาวรวัตถุฝากไว้กับพุทธศาสนาร่วมกัน ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีส่วนร่วมในการสร้างโบสถ์ให้กับวัดบางไทรโดยมีองค์หลวงพ่อพระขิงเป็นประธานสร้างโบสถ์ให้กับวัดบางไทร สร้างโบสถ์แล้ว
บรรยากาศคนเยอะครับ วัดไร่ขิงครับ เด้อมาทำบุญครับ ปีใหม่แล้วก็ทำบุญไว้ครับ นี่นะครับ
เจ้าสัวมหาเศรษฐี
เยอะครับ